บันทึกเสียงอยู่ อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนต่อจากคราวที่แล้วเราสอนสร้างโต๊ะญี่ปุ่นไปใช่ไหมคะ วันนี้นะในวิชา SketchUp ก็จะสอน การสร้างเก้าอี้อ่ะนักเรียนดูภาพนะ เราใช้เหมือนเดิมเลย รูปทรงหลักๆก็คือ rectangle นะคะ หรือสี่เหลี่ยม เนาะนี้เรามาสร้างกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูก็จะ วาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ วาดรูปสี่เหลี่ยม อ่ะ ใช้ rectangle วาดนะคะ ปึ๊บเดี๋ยวครูจะทำใหญ่ๆให้ดูก่อนเนาะ แล้วก็ใช้ push and pull ค่ะ ดึงและกดมันสามารถดึงขึ้นดึงลงได้ นะคะ แบบนี้ อ่ะแล้วครูจะวาดที่นั่งพิงก่อนนะคะครูก็จะกะ กะประมาณ นะคะ ว่าที่นั่งพิงของครูเนี่ยก็จะประมาณไหน อ่ะครูก็วาดไป เอา ประมาณนี้ นะคะ ครึ่งหนึ่งไม่ไม่ไม่ครึ่งอะนะคะ อ่ะประมาณครึ่งหนึ่งนะคะปึ๊บแบบนี้ ครูก็ใช้ push and pull ค่ะ อ่าเดี๋ยวครูหมุนมุมนี้ให้ดูเนาะ push and pull ค่ะ ดันไปด้านหลัง แต่ครูจะเหลือไว้หน่อยเห็นไหมคะ เพราะว่าให้มันเป็นที่พิงนะ อันนี้ให้มองมองเป็น เหมือนที่พิงนะคะ ทีนี้มาวาดขากัน ขานะคะก็จะทำเหมือนขาข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวครูขอใช้ push and pull ดันเข้ามาหน่อยครูรู้สึกมันยาวไปนิดนึง อ่า ขาเก้าอี้ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วครูก็จะใช้ว่า rectangle เหมือนเดิม เนาะ ขาเก้าอี้ประมาณนี้ อ่ะ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาเหมือนเดิมค่ะ push and pull ค่ะ มาดันด้านข้างแบบนี้ ปึ๊บ ให้มันทะลุไปเลย เห็นไหมคะ ทะลุแล้ว เราก็มาเหลืออะไรด้านหน้ากับด้านหลังใช่ไหม นักเรียนก็กะเหมือนเดิมเลยค่ะ สี่เหลี่ยม เหลือ เหลือเป็นขาเก้าอี้ไว้ เนาะ แล้วเดี๋ยวหนูก็ กด แล้วหนูก็ใช้คลิกขวา erase ก็ได้ค่ะ ลบนะคะ ลบ เนี่ยค่ะ ลบ ลบไปนะคะ เห็นไหม มันก็จะมี เป็นขาเก้าอี้เนาะ นะคะ หรือ นี่ค่ะ push and pull ค่ะ ดันมันออกแบบนี้ก็ได้ นะใช้ push and pull อาจจะง่ายกว่านะ เพราะว่าเราชินกับการใช้ push and pull แล้วเนาะ เราก็วาด อันนี้เหมือนเดิม เราก็ดูดีๆนะลูกกะดีๆ ปึ้ง หนูก็จัดการค่ะ เอา push and pull ดันเข้าไป แบบนี้เนาะ แล้วหนูก็หมุนดูนะคะ อ่า มันตรงหรือยัง นะคะ มันตรงไหมเนาะ อะไรที่มันไม่ตรงหนูก็ ดันให้มันเนี่ย ของครูมันมีเหลี่ยมหน่อยนะ มันไม่เท่ากัน นิดนึงครูก็อ่าดันขึ้นหน่อยนะคะ ได้แล้วเก้าอี้ของครูนะคะ ทีนี้ช่องตรงนี้เนาะครูก็ ไม่ยากเนาะก็เหมือนเก้าอี้ครูก็วาดสี่เหลี่ยมไป นะคะ แบบนี้ อ่า อยากได้ช่องที่เท่ากัน ครูก็ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ Copy มันลงมา ทีนี้ถ้าครูจะใส่สีทำยังไง อ่าครูจะทำใหญ่ๆก่อนเนาะ ถ้าครูจะใส่สีใช่ไหมคะ เอาทุกส่วนเลยครูก็คลุมแบบนี้ เนาะ เอาเก้าอี้รอบนี้เอาสีอะไรดีนักเรียน นักเรียนอยากได้สีอะไร
สีเขียวครับ
สีเขียวได้ได้นะคะ สีเขียวเนาะ นะคะ นักเรียนก็ คลุมนะคะ คลุมเก้าอี้ให้ทั้งตัวอย่างเงี้ย ใช้ลูกศรคลุม ให้มันเป็นจุดสีฟ้าๆเนาะ เอาสีเขียว โอเค นะคะ ครูก็ใช้เครื่องมือนี้ค่ะ Paint Bucket นะคะ ในการเทสี ครูก็เทลงไปค่ะ ทั้งหมดเนาะ ได้ทั้งหมด ทีนี้ครูอยากจะเอาไอ้ช่องเนี้ย เป็นเขียวอ่อนหน่อย ครูก็มาเท เขียวอ่อนอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ ทีนี้เห็นไหมว่ามันใหญ่ไป ครูทำไมถึงวาดใหญ่ วาดใหญ่มันง่ายกว่า แต่ทำไมเราสามารถปรับได้ไหม ปรับได้ค่ะ แล้วก็คลุมเหมือนเดิม แล้วเราก็ใช้เครื่องมือในการปรับที่ชื่อว่าสเกลนะคะ ปรับ อ่ะ นี่ครูก็มาปรับด้านข้างอย่างนี้ อ่า จะเอาเล็กเอาใหญ่ ได้หมดเลย เห็นไหม ได้แล้วเก้าอี้สีเขียวสองตัว โอเคไหมคะ ไม่ยากนะคะ ทีนี้เราก็อาจอาจจะเอามาประยุกต์ใช้ในการวาดห้องสร้างห้องรับแขก โต๊ะหัวเตียง ห้องเรียนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้หนูกลับมาดูหน้านี้ นะคะ เดี๋ยวครูจะแชร์แท็บ เนาะ เข้าไปดูใน Classroom กันนะคะ ใน Classroom นะคะ วันนี้ครูถามนะคะ เป็น work ที่เจ็ดนะคะ ถามว่า ในการสร้างเก้าอี้นะคะ หากต้องการลงสีต้องใช้เครื่องมือใดเป็นหลัก หนึ่ง Color สอง Paint Bucket นักเรียน เครื่องมือใด เครื่องมือใดเป็นหลักคะ การลงสี
เป็น bucket นะครับ
อ่า ตอบได้ไหม ตอบได้ก็ เอ่อ กดตอบเข้ามาใน Classroom เลยนะคะ กดตอบเข้ามาใน Classroom เลย นะคะ กดตอบเข้ามาใน Classroom นะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งสำคัญ อ่ะ ขอโทษค่ะ ครูพิมพ์คำว่า color ผิดเนาะ อืม อ่า นะคะนักเรียนก็พิมพ์เข้ามาเอ้ย ตอบเข้ามาเลยนะคะทีนี้ อ่ามีคนตอบมาแล้วหนึ่งคนด้วยนะคะ ให้นักเรียนนะคะเข้าไปกดตอบได้เลยนะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะวิชา SketchUp เรื่องการสร้างเก้าอี้นะคะของครูนะคะจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวขอเช็คชื่ออีกรอบนึง
ตอบอะไรอะไรอะไรนะครับครูอะไรนะครับเมื่อกี้ลืมฟังครูครูให้ทำอะไรบ้าง
อ้าว ก็ให้เข้าไปตอบใน classroom ค่ะ work เจ็ดเมื่อกี้เพื่อนเขาช่วยกันตอบแล้วว่ามีตอบ
ตอบว่าอะไรครับ
ไม่บอกไม่บอกตอบเอง คำถามของครูถามว่าถ้าลงสีต้องใช้เครื่องมือใด อ่าถ้าลงสีใช้เครื่องมือใดลูก เข้าไปเข้าไปดูในเดี๋ยวครูจะลงคลิปวิดีโอไว้ให้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนมาดูทีหลังได้นะใครที่เข้ามาไม่ทันนะคะ ค่ะ